พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป สาม คณิตศาสตร์ เล่มหนึ่ง
การเปรียบเทียบเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากัน จากรูปนี้นะครับ มีขนมเศษเจ็ดส่วนแปดของก้อน และจากรูปนี้นะครับ มีขนมเศษห้าส่วนแปดของก้อน ขนมหนึ่งก้อนแบ่งเป็นแปดส่วนเท่าๆกัน จากรูปจะเห็นว่าเศษเจ็ดส่วนแปดมากกว่าเศษห้าส่วนแปดเขียนแทนด้วยเศษเจ็ดส่วนแปดเครื่องหมายมากกว่าเศษห้าส่วนแปดแบบนี้นะครับ หรือเศษห้าส่วนแปดน้อยกว่าเศษเจ็ดส่วนแปดเขียนแทนด้วยเศษห้าส่วนแปดเครื่องหมายน้อยกว่าเศษเจ็ดส่วนแปดแบบนี้นะครับ
เศษสามส่วนห้า เศษสี่ส่วนห้า จากรูปจะเห็นว่า เศษสามส่วนห้า น้อยกว่า เศษสี่ส่วนห้า เศษเจ็ดส่วนเก้า เศษห้าส่วนเก้า จากรูปจะเห็นว่า เศษเจ็ดส่วนเก้า มากกว่า เศษห้าส่วนเก้า การเปรียบเทียบเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากัน ให้พิจารณาตัวเศษ เศษส่วนที่มีตัวเศษมากกว่าจะมีค่ามากกว่านะครับ